สวัสดีวันหยุดค่ะ วันนี้นะคะ PJthetraveller ค่ะ จะพาทุกคนไปคาเฟ่กันเนาะ เป็นคาเฟ่อยู่แถวเขื่อนยางค่ะ ซึ่งเป็นคาเฟ่ตั้งอยู่ในโรงแรม ชื่อ 233 Poshtel ค่ะ ไปกันเลย
ขาย เต็ม
ลูกชิ้นเขียงคืออะไร
ลูกชิ้นเขียงคือเป็นไม้เล็กๆกินบนเขียง ให้เขียงมาตัด
อ๋อ แล้วเขาก็มาตั้งอยู่แบบริมทางเงี้ยเหรอ
เรือเขื่อนยางเป็น ที่ ขึ้นชื่อของการกินลูกชิ้นเขียง
<laughs> มาถึงแล้วค่ะ 233 Poshtel นะคะ อันนี้เป็นโรงแรม อุ้ยวันนี้รถเยอะมากเธอ จะหาที่จอดที่ไหนนี่ โรงแรมเขาก็จะมีสมมุติว่าถ้าที่จอดในโรงแรมล้นแล้วเนาะ เราก็เลยมาอีกนิดนึงก็จะมีที่จอดอยู่ด้านหลังอีก ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงข้างหน้าโรงแรมกันแล้วเนาะ เข้าไปดูกันว่าโซนคาเฟ่อยู่ตรงไหน น่ารักจุง เนี่ยค่ะ ถ้าจะไปที่พักฝั่งนี้จากคาเฟ่ลง นี่ต้อง นี่ไง เขื่อนยางใช่ไหม
ใช่ครับ ตอนนี้เขาเรียกว่าฝายน้ำล้นแบบ
ฝายน้ำล้นอ๋อ
อะไรแบบพับเก็บได้ทุกอย่าง
ซูมเข้าไปดูสิ แต่เดี๋ยวเราเข้าไปดูคาเฟ่กันก่อน มาแล้วกาแฟอเมริกาโน่ของฉัน คือวิวดีมากเลยนะที่เราแบบสามารถนั่งกินกาแฟเนาะ นี่เขามีปลั๊กให้ด้วยนะ แบบเหมือนสำหรับมาทำงานหรือว่านั่งนานๆอย่างเงี้ย ดูวิวไปด้วย แล้วก็ดื่มกาแฟ สักจกสิคะคุณผู้ชาย เป็นไง เป็นไง เขาจะไม่ไหวกับการเป็นยูทูบเบอร์แล้วค่ะทุกคน โอเคไหมคะ ยิ้มให้กล้องหน่อย ช่างน่าสงสาร บรรยากาศดีมากจริงๆค่ะ ย้ายที่นั่งละจ้า